ยังรวมถึงว่ากำลังทหารของเราครับที่มีการขนเงินเข้าไปครับไปตึงณพื้นที่ตั้งเนี่ยท่านผู้ชมก็ถือว่ามีจำนวนไม่น้อยนะ คืออย่างน้อยที่สุดครับฝ่ายนู้นเนี่ยเขาก็สามารถรับทราบได้ว่าทหารไทยครับกำลังที่จะจับมือกันแล้ว ทั้งกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ มันแตกต่างจากปี ห้าสี่ ฮะในช่วงเวลานั้นเนี่ยสิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือว่ากองทัพบกครับกลายเป็นแม่งาน ส่วนทางด้านกองทัพอากาศก็มีบทบาทเหมือนกันฮะแต่ก็ไม่ได้เน้นนะในการเข้าไปโจมตี สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชานำมาพูดคุยกันต่อนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ได้รับกระแสสัญญาณที่ดีฮะ ฝ่ายกัมพูชานั้นก็ยินดีที่จะถอน กำลังทหารออกจากพื้นที่ข้อพิพาทดังกล่าว โดยที่ฝ่ายกัมพูชานั้นก็ได้มีการติดต่อมายังกองกำลังสุรนารีครับแล้วก็มีการเข้ามาพูดคุยกัน ทางด้านของกองกำลังสุรนารีก็บอกว่าหากต้องการจะมายุตินะเรื่องของปัญหาเนี่ย ฝ่ายกัมพูชาก็ควรที่จะดำเนินการก็คือกบนะฮะพวกคูเลสทั้งหลายที่มาสร้างปัญหาฮะให้แก่ฝั่งไทยเพราะว่าคูเลสนั่นน่ะมันอยู่ในพื้นที่พิพาทกันครับระหว่างไทยและกัมพูชา ฝ่ายกัมพูชาเขาก็ยินดีฮะที่จะมีการกบพื้นที่ดังกล่าวก็เลยทำให้ทหารทั้งสองฝ่ายก็เข้ามาจับมือกัน ก็ถือว่าเป็นภาพนิมิตหมายที่ดีนะฮะ สิ่งที่กัมพูชาเขายอมถอยเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้เกิดจากคำว่าเขารักซึ่งสันติภาพนะครับ แต่มันเกิดจากแรงกดดันฮะท่านผู้ชมที่มาจากฝ่ายทหาร แล้วก็แรงกดดันฮะที่รัฐบาลเนี่ยเขาก็มอบอำนาจให้ทหาร ซึ่งบางคนเขาก็เข้าใจว่าที่เขายอมถอยเนี่ยเพื่อรักสันติ แต่ไม่ใช่ฮะเขาถูกกดดันอย่างหนักมาก คือทหารเนี่ยท่านผู้ชมทำงานไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะ หลังจากที่รัฐบาลก็มอบหมายและให้ทหารเนี่ยสามารถดำเนินการได้จัดการได้ เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาฮะก็เป็นกระแสข่าวและทหารไทยก็เริ่มที่จะส่งนะฮะกองกำลังต่างๆเข้าไปควบคุมด่านชายแดนโดยเฉพาะมาตรการในการปิดเปิดด่านเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับในแต่ละจุดเนี่ยไม่เหมือนกัน เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะโฟกัสมาที่นักพนันฮะชาวไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเล่นฝั่งนู้นได้แต่ก็ยังเปิดโอกาสเรื่องของการค้าหรือแม้แต่ นักศึกษาหรือผู้ป่วยเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางเข้าออกได้ครับแต่มันก็ต้องมีหลักฐานยืนยันที่มันชัดเจนตรงนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จแล้วฮะ ของทางทหารเนี่ยเขา สามารถวางแผนได้อย่างแยบยลนะ คือไม่ใช่ว่าเขาจะมีการประกาศนะปิดก็ปิดเหมือนกันหมดเปิดก็เปิดเหมือนกันหมดในห่วงเวลาเดียวกันเขาก็พิจารณาด้วยฮะว่าด่านเนี้ยเออมันสมควรจะปิดในช่วงเวลาประมาณตรงไหนนะฮะเพื่อจำกัดนักพนันคือเราก็รู้ว่านักพนันเนี่ยมันชอบไปเล่นเรื่องของคาสิโนเนี่ยในฝั่งนู้นในช่วงเวลาไหนทหารเขาก็ใช้วิธีการคิดแบบนี้นะฮะไปจำกัดซึ่งบางด่านบางจุดผ่อนปลนเนี่ยเขาก็รู้ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีคาสิโนส่วนใหญ่แล้วก็จะมีประชาชนทั้งสองฝ่ายเดินทางมาหาสู่กันซื้อของกันไปมาก็เรียกว่านะครับนี่คือการวางเกมที่รัดกุมนะครับสำหรับในฝ่ายทหาร ยังรวมถึงว่ากำลังทหารของเราครับที่มีการขนเงินเข้าไปครับไปตึงณพื้นที่ตั้งเนี่ยท่านผู้ชมก็ถือว่ามีจำนวนไม่น้อยนะคืออย่างน้อยที่สุดครับฝ่ายนู้นเนี่ยเขาก็สามารถรับทราบได้ว่าทหารไทยครับกำลังที่จะจับมือกันแล้วทั้งกองทัพบกกองทัพเรือ กองทัพอากาศมันแตกต่างจากปีห้าสี่ฮะในช่วงเวลานั้นเนี่ยสิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือว่ากองทัพบกครับกลายเป็นแม่งานส่วนทางด้านกองทัพอากาศก็มีบทบาทเหมือนกันฮะแต่ก็ไม่ได้เน้นนะในการเข้าไปโจมตีกองทัพอากาศก็เน้นบทบาทในการลาดตระเวนพื้นที่ชายแดนส่วนกองทัพเรือก็เน้นบทบาทฮะพื้นที่ทางทะเลแต่ว่ามาในปีนี้ฮะท่านผู้ชมเขาเนี่ยก็เห็นว่ากองทัพเรือกองทัพอากาศและกองทัพบกเนี่ยนะครับมีความแน่นแฟ้นกันอย่างมากขึ้นขณะที่บอกว่ากองทัพเรือจะมีการส่งนักรบพิเศษฮะไปช่วยสนับสนุนหรือแม้แต่กองทัพอากาศก็บอกว่าเขาก็พร้อมครับที่จะมาสนับสนุนปฏิบัติการรบก็มีการโชว์ภาพเรื่องของยุทโธปกรณ์นะเช่นกองทัพเรือก็มีการโชว์ภาพเรือรบค่ะกองทัพอากาศก็มีการโชว์ภาพเครื่องบินแล้วเครื่องบินเนี่ยก็พร้อมที่จะมีการเข้าไปหย่อนไข่เห็นไหมท่านผู้ชมคือสื่อของทางการเนี่ยเขาก็ทำงานอย่างเป็นระบบนะเพื่อต้องการสื่อให้ฝั่งนู้นว่าถ้าหากว่าอยากจะมีการเข้ามาปะทะกับฝ่ายไทยจริงๆแล้วในงวดนี้ฮะมันจะเกิดการผสมผสานกันครับระหว่างสามเหล่าทัพและร่วมมือกันไม่ได้โดดเดี่ยวเหมือนปีห้าสี่ฝ่ายไทยเนี่ยกำลังแสดงแสนยานุภาพด้านการทหารให้ฝั่งนู้นครับเป็นที่ประจักษ์ว่าเขาจะต้องเจออะไรบ้างแล้วสื่อไทยเนี่ยก็มีการเข้าไปประโคมข่าวว่าฝั่งไทยมีอะไรบ้างมีอาวุธเด็ดๆอะไรบ้างเพื่อต้องการเข้าไปรบเปลี่ยมในฝั่งนู้นนะเช่นกัมพูชาเขาก็มีความมั่นใจว่าอ้าวก็มีจรวดหลายลำกล้อง พี เอส แอล ศูนย์สาม ที่เขาเคลมว่าสามารถปล่อยได้ไกลถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรครับสื่อไทยครับทั้งสื่อทางการและสื่อเอกชนครับต่างก็มีการประโคมข่าวว่าฝ่ายไทยเนี่ยมีอะไรบ้างครับสามารถที่จะไปสยบอาวุธเด็ดของฝั่งกัมพูชาได้ท่านผู้ชมครับถามว่าเขารู้ไหมเขาก็รู้ฮะกำลังของเขาเองเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะมาต้านทานกองทัพไทยได้แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าฝ่ายไทยเนี่ยเริ่มเอาจริงเอาจังมากขึ้นนะในแง่ของการส่งกำลังนะครับลุกเข้าไป และฝ่ายไทยเองเนี่ยก็มีข้อมูลอย่างชัดเจนฮะที่เกี่ยวข้องกับการเติมกำลังในฝั่งนู้นคือรู้หมดนะฮะแล้วเขาก็รู้ว่าพื้นที่ตรงไหนเนี่ยควรที่จะมีการยกระดับมาตรการในการเปิดปิดด่าน ที่ทางฝั่งกัมพูชามีการเติมกำลังเข้ามานั้นฝ่ายไทยก็ต้องประเมินเลยฮะถึงได้มีการจัดทำเป็นเลเวลครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าประเมินได้ว่าเขาขนกำลังมาเยอะเราก็ต้องปิดด่านฮะเพื่อความปลอดภัยสำหรับประชาชนที่มาจากทั้งสองฝ่าย จุดมุ่งเน้นของปฏิบัติการทางทหารเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยเขาเน้นไปที่ภาคธุรกิจมากกว่า เหมือนต้องการไปทุบหม้อข้าวฮะ เครือข่ายนะฮะเป็นเครือข่ายของอ่าเพื่อนพ้อง หรือว่าเครือข่ายนักลงทุนใหญ่นะฮะที่มาจากต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีการเข้ามาลงทุนก็คือเรื่องคาสิโนแต่เราจะสังเกตเห็นว่า เรื่องการผ่อนปลนการค้าเนี่ย ไม่ได้มีการปิดกั้นนะฮะบางด่านก็สามารถที่จะเปิดได้อย่างเช่นที่สะพานมิตรภาพเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเดินทางขนส่งสินค้าได้หากว่ารถมันมีขนาดที่ใหญ่ใช้เส้นทางนี้ถ้าหากว่ารถที่มีขนาดเล็กก็ใช้เส้นทางด่านที่เขาไม่ได้มีการประกาศนะที่จะจำกัดเห็นไหมท่านผู้ชม มันเป็นการวางแผนที่ดีครับ แต่ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เราก็ต้องขอบคุณรัฐบาลด้วยนะไม่ใช่ว่าทหารจะทำงานแต่เพียงฝ่ายเดียว อย่างรัฐบาลเนี่ยที่ทำงานอย่างเด่นมากเลยก็คือกระทรวงการต่างประเทศครับก็คือทางด้านของนายมาลิกครับก็ได้มีการประชาสัมพันธ์นะฮะเป็นภาษาอังกฤษให้ต่างประเทศเนี่ยรับทราบว่าเรานั้นกำลังปฏิบัติงานอย่างไร ปฏิบัติงานด้วยวิธีไหน ปฏิบัติการด้วยใช้วิธีทางด้านสันติ มากกว่าที่เรานั้นจะเน้นการใช้กำลังทหารนะบุกเข้าไปโจมตีฝั่งโน้นนี่นะฮะคือการทำงานที่ดีฮะของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย คือมันต้องทำงานตีคู่ขนานกันไปครับไม่ใช่ว่ากองทัพทำแต่ฝ่ายเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ มันก็ต้องอาศัยรัฐบาลด้วยครับรัฐบาลเนี่ยก็จะช่วย ในการอำนวยความสะดวกนะอาเช่นกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็มีการเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนในภาคทหารนะครับแต่ว่ามหาดไทยเนี่ยก็จะอยู่ในแนวหลังหากว่าทหารต้องการอะไรก็ขอให้บอกมาส่วนทางด้านของกระทรวงกลาโหมก็คือทางด้านของนายภูมิธรรมนะฮะคือหลายคนเนี่ยก็มีการเข้าไปด่าทอบ้างโจมตีบ้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยบุคลิกของแกเนี่ย แกจะเป็นคนทำงานที่ค่อนข้างรอบคอบนะครับก็เหมือนกับกรณีล่าสุดเนี่ยนะฮะที่ พลเอกเตียเซฮาก็เดินทางมายังฝั่งไทยฮะมาพูดคุย ทางด้านนายภูมิธรรมเนี่ยก็เลยฝากว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ ยุติกันจะได้ไม่เกิดการบาดหมางกัน ก็เลยฝากคำหนึ่งบอกว่าขอให้ไปพิจารณานะ ถอนทหารดีกว่าแล้วทุกอย่างมันก็จะจบ แต่ว่าทางด้านพลเอกเตเซฮาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาก็บอกว่าเขาไม่มีอำนาจที่จะพูดได้หรือว่าตัดสินใจได้ในช่วงเวลานี้ เขาเองก็ต้องขอฮะเดินทางไปปรึกษาทางด้านรัฐบาลก่อนว่าจะมีทิศทางอย่างไรนะฮะหลังจากที่กลับไปเพียงแค่วันเดียวฮะฝ่ายนู้นเนี่ยก็มีการประกาศจุดยืนแล้วว่าเขาจะไม่ถอน เพราะบอกว่าตรงเนี้ยเป็นอำนาจอธิปไตยของเขา ซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะที่ทางด้านของนายภูมิธรรมเนี่ยนะครับเขามีการไปพูดแบบนั้น อย่างน้อยที่สุดแล้วครับมันก็เป็นการยืนยันว่าเออเราเนี่ยก็พยายามแล้วที่จะทำทุกวิถีทางครับว่าเราเนี่ยก็ทำทุกวิถีทางก็คือยื่นสันติวิธีให้เขาแต่เขากลับได้มีการปฏิเสธนะฮะตรงนี้มันเป็นหลักฐานอย่างชัดเจนฮะที่ทางด้านของนายภูมิธรรม มีการเข้าไปพูดคุยผมถึงบอกว่าที่เขาถอนเนี่ยไม่ใช่เพราะเขารักสันตินะฮะแต่เขาถูกกดดันตรงนี้เป็นหลักฐานที่ดีฮะที่มาจากทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไทยยื่นข้อเสนอสันติไปให้แต่ว่าเขาปฏิเสธนะฮะที่จะไม่เอา